สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยพ้อกันตอน เที่ยงตอนบ่ายแล้วแหละ เฮ็ดกินคือเก่าพี่น้อง กำลังลาบปลา ลาบปลาปากพี่น้องเอ้ย ก็ลาบแล้วเรียบร้อยแล้วไม่ได้จะใส่หอม นี่พี่น้องหอมแล้วก็ได้
ได้มาแต่เฮือนยาสวนพี่น้อง สบายดีลังกล่องเด้อเบิดสุผู้สุคน ได้เมนูลาบปลาบ่ได้กินแต่โดนๆเลยเนาะพี่น้อง เมนูนี้ บ่ค่อยได้ลาบ อืมเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ปลาโทคือเนียนมะเขือ <laughs> แต่บ่แม่นเด้อลาบปลา ได้ปลามามื้อนั้นแหละพี่น้องแล้วก็มาลาบ อือหือ หลายเติบได้นี่ สีมือบ่าวดาวมาในปรุง สบายดีตอนเที่ยงตอนบ่ายพี่น้องเว้ย เบิ่งบรรยากาศ สีครึมครึม
ปลาบักกะบอกกินปะ
บ่ปลาที่เขา
หลังจากที่ปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเว้ยนี่เราก็สิมาคั่วให้มันสุก โอ้ยเหี่ยซ้ำพี่น้องเว้ย หน่อยบ่หลายเท่าใดแห้ง คั่วกินพี่น้องเว้ย
โอ้ยฉันตกใจเบิด แค่แค่เลยว่าว่าฉันต้องเหลียวมา
อืม
เนี่ยเขียอีหลี
มันต่างๆทั้งนองถูก
กำลังเดือดปุดๆเลยพี่น้องนี่
จะมันพระเอกหล่อเนาะโอ้ย
ลาบปลา ผักเขาก็มีหลายพี่น้องเอ้ยผู้ ได้บักแตงหญ้าสวนเก็บให้ ตั้งใจไปซื้อแต่ว่าเพิ่นบ่เอาเงินนำหญ้าบ่เอาเงินนำพี่น้องเอ้ยผู้ผักหอม เอ้ยบ่ได้เพิ่นสิกินดิบพี่น้องเอ้ยผู้เพิ่นตกแต่งของเพิ่น
กระบดปกมา
อย่างสวยงามเลย แขนแขนเลย มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อเบิดสุขุสุคน บักถั่วบักแตงบักกะทิน
สี่ขั้นเด้อพระเอกสดก็สด
ผักมีครบ เบิ่งใกล้ๆ
นักพริกดิบลูกโดดโลด ที่สิบเพชรมาได้บ่
คันอีหลีแม่ของเจ้า
ติดตัวหมูกูบ่
กินข้าวพี่น้องเลยมาแซ่บๆน้ำกัน
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
กินข้าวเที่ยงน้ำกัน เที่ยงมื้อบ่ายมาจักเลย
สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวนำกันเด้อเบิดสุขุสุคนแซ่บๆนำกันมื้อนี้ ได้ลาบปลาพี่
สบายดีพี่น้อง
กินก่อน
น้องจ้า
หอนใครแต่มีลมหนึ่งพี่น้อง
ก็มากระชิน
หมูจะเป็นแถวเลยฮะ
หมากหนึ่งบ่กินหลายปี
เนี่ย
ไปปลูก
แป้งพี่น้อง
ประสวน
อืม ปลูกก็ทำมาตัว เป็นกบมันมัน
กินใส่ถุงน่องไว้แล้ว
บ่แซ่บบ่ มันต้มเนาะ
อืมมันกินง่ายกว่า
บ่นัว
ขาดบ่ได้พี่น้อง
มันก็เสร็จแล้ว
ขาเป็นนัวบ่ได้วะ
อืม
ขาดได้อยู่นี่
ขาดบ่ได้ เป็นหยังใส่
บ่จักแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวสำเนียง
ใส่ลงไปแล้ววะผักเป็นหยังโลดพี่น้อง
อร่อยบ่
อร่อย
สดลงใส่ลงไปเลยขากลงพี่น้อง สดจะชั่วสุดยอด
อืมอ่อนอยู่ อืม หวานอยู่
หวานบ่
คือมันคืออืม คือมันเกลือฮะ
วายอยู่ไหมครับ
อืม
อืม หวานเลย เอาไปเลยอืม
พริกในสวนพี่น้อง เพชรเตอร์แล้วปลูก
เผ็ดอยู่บ่ฮะ เผ็ดยังอ่อนอยู่
เขาก็เลยเจ้าอ่ะ
เขาปลูก
อืม
เอามาจากตลาดเขา เบี้ยมา
จริงๆมีมีแต่เพียงป้าบางมันใหญ่ๆ
อืม
อ่อนเถอะ
มันขาวมันก็เลยอัน เลยจัง อ่อนมาจ้ะ มันขาวมันก็เลยอ่อนบ่
อืม
ผักแพรวกินกับไข่ลูกพี่น้อง มันจะหายมา
แซ่บเลย
อืมจะแซ่บมันออกเผ็ดๆเด้
ใส่ปุ๋ยน้ำมันมันจะ
งามเนาะ
ตัวผู้พี่น้องเลย ของเรามีสองภูมิภูมิหนึ่งยังพันเป็น
อืม เป็นพัน
ไว้เอาหมากแก่มัน
ยังแบบ
เป็นพันใหญ่แล้วเนี่ย ยังหน่อย
คือว่ามีเครือเดียวบ่แม่นเหรอ ลุงลงไปอ๋อ
หลาย
ถ้าเป็นอย่างกินน้ำบ่ทันนะ คือบักถั่วนี่แหละ
เจอเจอไว้
จะเท้าเนาะว่า บวบหน้านะต้นบอกที่ได้ยังเถา
ใครก็เห็น
พอเฒ่าจังเห็นหมักบวบกับพี่น้องเลย
มันใหญ่กูได้ไปแต่งเห็นนะ เนี่ยป้ามัน บอกว่าวิทเอาเป็นขาวอะ
ได้กินลาบปลาตอน มันลงฝนตกมันอะไรเนาะ อืม
น่าจะปลาขาว
มาลงกับบกิน
ฉีดมัน
มาลงลงตอนฝนตกเลย
อ่ะ
ฉีดมันก็บอก
จะปลาจะเก้าให้ตกแห้งๆบ่
ถ้าจะไปหาเกี่ยวเขา ใหญ่แล้วนี่
ปลามึงนะ
อืม
ปลาขาวนี่
ปลาตะเพียน
สมองของควันให้กู้นี่ก็บางคนก็ลืมว่าซั่นเขาลืม เด็กน้อยเนาะ
อืม นิดหน่อย
อุ้น ผู้ซ้อนมันอันนั้นผู้หลาย
บางคนก็เอาสบู่บางคนก็
ๆเป็นของไงเขานำ เขาไปเอายังร้ายได้ไหม นำ นำดีโย เผื่อแพ็คก็
หาอนุบาลก็มาหาหองคนหนึ่งก็ไปสอง
ของโรงพยาบาลเขาก็ใหายอยู่บ่เนาะ ให้คุยบ่เนาะ ของควร
คันพ่อแม่บ่จัดแจงให้ก็บ่ได้นะ
นี่มามาให้ของเดียวกันเบิด
นักเรียนสิบแปดคน รวมเบิดนะ
ก็ผูกขาจะผูกยังบ่
อืม ที่มา
อืม
บ้านของเราแองค่า ปล่อยป้าย
นี่หน่อยก็หน่อยเลยค่ะ
เขาเอามาเขา เกี่ยวเขาแหละพวก
เฮ้ยไปขยะ เขาหยาไปไปจะก็ไปผ่าต้น มือจะพาไปต้นเขียวเขา
เรียนค่ะนั่งเกี่ยวเขากับพอดีผัก ปิดเทอม
ไว้ปิดนะ
บ่อยผักอะ
เอาเอา
เธอจะได้ขี่รถถีบเธอแหละ
ผักเงาวะ เออหรือก็ยังผักเงา
เฮ้ยก็พาเขามันคัน
มันข้ามมือมือมือออกมากันแล้ว มือนี้นะเอ้ยให้อยากขับมานอนนะไม่เถาดิเสียงก็จะออมแอมแอมอยู่ว่าเอาไปนอนฮะละ ออมแอมแอมเลย
ตัวนี้เขาอยากง่ายบ่นอนเรื่อยๆแท้
แล้วว่าบ่บ่ นะคะเออแต่บอก บอกเขาก็ได้เพื่อนในเอื้อที่ออกมา
โทรทัศน์ก็มีคือกันนะน่ะ
เบิ่งหนังอยู่บ่เจ้า
เออ สองสามแปดสิบเอ็ด
อืม
นี่ช่องเดียวแล้วเบิ่งเช้า นี่เท่านั้น
ทุกเฮาก็เบิ่งอันนั้นนะ
ตะกี้เลย จะจะเรื่องเรื่องอะไรแต่มือก่อนนะถ้าเปิดหนังวันนี้แบบรักเลยนะ
เบิ่งยังไงก็
เบิ่งหนังอะไรตัวรับ ให้เอาปันเขาเลย
เริ่มออกก่อนเขาแล้วเนาะ
ตังไหน
มันน้อยเลยนะ
ภายนอกเกี่ยว
ธนาคารเขาก็เกี่ยวหลาย คือเพิ่นจะโพลมออกก่อนเขา
มันหนุดมาจักเดียว
ทำให้ฟังได้เห็นอยู่ปะ
ท่านครูครูว่าท่านอ่านคือคือให้คือเขาก็ร้องครูอ่ะ
อืม โอ้ยดีใจ
หนุดก็เก่งเลย เขียนก็เป็นแล้ว
ฉันสื่อก็เป็นแล้วอะ
อืม
อืม
นี่โตแล้วบ่เก่ง
เออแต่ห้านี้ได้บุเป็น
เขาคือคือเก่งแค่นี้
มูแหละ
อืมน้องเขียนชื่อตัวเองเป็นเลย
อืม
เนยเห็นอะไรเนย
เขียนมันเอา เขียนนี่แหละ ตะกี้ครูเลยเขียนคอไข่ฮะเบิร์ไอ้ครูอ่ะแต่เขียนไว้ทางนี้ไม่รู้แม่นครูอ่ะ อยาก
คือเป็นงัวโลดหายคู่
เออ ขนมอ่ะ
ไม่ได้เอาของเที่ยวหายแล้วเนาะพี่น้อง คู่เพิ่นปันกันเองสองคน
ผู้หญิงบ่บ่
แบ่งกัน
อืม
บ้านนั่นเนาะ
ชื่ออะไร
ครูดาวกะ
เงินจากกันนะ
ก็โอ้โหก็
ครูดาวก่อน
เศร้าปลายเนี่ยละ
มาเพื่อนพาเพื่อนมาหนูบอก ครูครูนั่นกะหนักลูก
เช่าปลายสิเช่าปลายที่
แม่
บ้านเฮาเช่าปลายคือกัน
ผู้ที่ปั้นนุ่มผู้ละป้องเออผู้ละแผกบ่จัก
อืม
ที่เนยนะชิ้นใหญ่กว่าหมู่
แต่ของไปซองก็บอก
คนคู่ นุ่มสองแพ็ค
ขอบคุณมากคือของเขาของไปซองเออไม่ยากคืออย่างของไปซอง
เป็นงอสองหน่อยสองหนึ่ง
ทำมากับเช่าหา
ชมชิ ใช่ไหม
เช่าหาเช่าสาม
เอาหา
เป็นนัวนะ
อืม
อืม นุ่มกับกล้องละอันแพ็คละสิบอัน
อืมคือแล้วตะกี้ชื่อที่แปดพันนะตั้งหน่อยนะ
สิบห้า
จำชื่อเธอตามมาหน่อยนะ
เบิดอยู่ ร้อยหนึ่งเหลืออยู่สิบพัน ของนี่ซื้อของขวัญ เหลือ เหลืออยู่ เหลืออยู่สิบแปดบาท ป้าแพนบอกอันฝากเงินมาให้ซื้อของขวัญนะ
อืม
นี่ขอบคุณป้าแพนเลยแม่
อืมขอบคุณไหม
ขอบคุณนะจ๊ะป้าแพงขอบคุณให้รู้ไม่ให้แบบป้าป้าเมื่อกับป้าแพง
จ้าแล้วเพิ่นให้น้องเนยนะร้อยหนึ่งบอกให้ซื้อไปโรงเรียนบ่
อืม
กินแล้วห่อนในพี่น้องห่อนลงมา
ห่อนอากาศเถอะ
พอแล้วฮะ พอ
บ่แล้ว
หืม
อืมมันก็หอด เป็นเป็น
มันห่อนได้ มันสิเป็นเหล้าอยู่
หอนบุบ
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ขอบคุณป้าแพนหลายๆขอให้ป้าแพนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเด้อป้าแพนเด้
ทำรวยทำรวยบ่
อร่ำรวยร่ำรวย
ของกับเพิ่นของที่เพิ่นฝากก็มาฮอดเลยแต่ว่าบ่ทันไปเอา
ก็คอยมื้ออื่นเนาะป้าแพน พบกันใหม่คลิปหน้าสำบายดี